เดินตามในหลวง ในมหามงคลที่ในหลวงทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 พระองค์ท่านได้เสด็จออกมหาสมาคม ทรงรับการถวายพระพรชัยมงคล ณ สีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม คนไทยต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียง ทรงพระเจริญ อย่างกึกก้อง เป็นภาพที่ประทับใจ และก่อให้เกิดความตื้นตันใจ จนหลายคนอดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ภาพที่พระองค์ทรงโบกพระหัตถ์กับเหล่าพสกนิกร ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งชาติ หากแต่พระราชดำรัสที่ท่านพระราชทานในวันนั้น หลายคนอาจลืมเลือนไป จึงขอนำมารวมไว้เป็นเครื่องเตือนใจ ดังความตอนหนึ่งว่า น้ำใจไมตรีของประชาชนชาวไทยที่ร่วมกันแสดงออกทั่วประเทศ รวมทั้งที่พร้อมเพรียงกันมาในวันนี้ น่าปลาบปลื้มใจมาก เพราะแต่ละคนได้แสดงออกและตั้งใจมาด้วยความหวังดีจากใจจริง จึงขอขอบใจทุกๆคน จิตใจที่เปี่ยมด้วยความปรารถนาดี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทุกคนทุกฝ่ายนี้ ทำให้ข้าพเจ้าเห็นแล้วมีกำลังใจมากขึ้น นึกถึงคุณธรรมซึ่งเป็นที่ตั้งของความรัก ความสามัคคีที่ทำให้คนไทยเราสามารถร่วมมือร่วมใจกัน รักษาและพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อกันไปได้ตลอดรอดฝั่ง ประการแรกคือการที่ทุกคนคิด พูด ทำ ด้วยความเมตตา มุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน ประการที่สอง คือการที่แต่ละคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ประสานงาน ประสานประโยชน์กันให้งานที่ทำสำเร็จผล ทั้งแก่ตน แก่ผู้อื่น และแก่ประเทศชาติ ประการที่สาม คือ การที่ทุกคนประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความสุจริต ในกฎกติกาและในระเบียบแบบแผนโดยเท่าเทียมเสมอกัน ประการที่ 4 คือการที่ต่างคนต่างพยายามทำความคิดความเห็นของตนให้ถูกต้อง เที่ยงตรงและมั่นคงอยู่ในเหตุในผล หากความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติที่ลงรอยเดียวกันในทางที่ดีที่เจริญนี้ ยังมีพร้อมอยู่ในกายในใจของคนไทย ก็มั่นใจได้ว่าประเทศชาติไทยจะดำรงมั่นคงอยู่ตลอดไปได้ จึงขอให้ท่านทั้งหลายในมหาสมาคมนี้ ทั้งประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้รักษาจิตใจและคุณธรรมนี้ไว้ให้เหนียวแน่น และถ่ายทอดความคิดจิตใจนี้กันต่อไปอย่าให้ขาดสาย เพื่อให้ประเทศชาติของเราดำรงยืนยงอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ทั้งในปัจจุบันและในภายหน้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล จงคุ้มครองรักษาประเทศชาติไทยให้ปลอดพ้นจากภัยอันตรายทุกสิ่ง และอำนวยความสุข ความเจริญ สวัสดีให้เกิดมีแก่ประชาชนชาวไทยทั่วกัน หลวงปู่ดู่ได้เคยเมตตาสอนศิษย์ไว้ว่า ให้ดูในหลวงเป็นแบบอย่าง ให้เดินตามที่ท่านสอน เดินตามรอยท่าน ท่านทำไว้เยอะ ตรองดูให้ดีเถอะ มีเป็นร้อยเป็นพัน เรื่องดีๆทั้งนั้น ขอถวายวิดีโอและเสียงบรรยายธรรมนี้ แด่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน อัมพวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ